กินกับแคบหมูเพิ่น
อ่า อื้อหือเสียงกรอบ
อืม
เสียงกรอบมาก
อืม กรอบมากเมนูนี้คือลาบงัว
งับเขาให้ ป๊าดเป็นไงอุ้ย
อืม ชอบ มาเด้อกินข้าวจ้าทุกคน
<laughs> มา นี่ครับได้ส้มปลาอันนี้แหนมหมู
อันนี้เขาซื้อตำบักฮวงมามีข้าวเหนียวห่อนๆเลยสิบพัน
อ่า หอนๆเลยสิบพันประมาณสิบห้าบาท
อืมข้าวนุ่มมาก
เขาบ่คือบ้านเฮาเด้
แม่น
สังเกตเลยเม็ดจะสั้นกว่ากลมกว่าแล้วก็รีกว่า
แต่ว่านุ่ม
เออเฮ้ย
นุ่มลองชิมลองสับ
กินซื่อๆก็ได้
อืม
อืมข้าวเหนียวแซ่บแห้ง
ข้าวเหนียวแซ่บแห้งตำกับแจ่วบังเขาลองกินอันนี้ก่อนข้าวเหนียวกับแจ่วแจ่วแมงดา
เจียวปลาแดกเอ้ยเจียวแมงดาเจียวแมงดา
แม่น อืม
เป็นไง
แจ่วแมงดาอุ้ยเด็ดมาก
อ่าเดี๋ยวมากินครับไอ้นี่ลาบปลาไอ้ก็
อันนี้มกปลา
หมกปลาหมกปลานิ่นใครเคยกินบ้างครับคอมเมนต์หน่อยหมกปลานิล
ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์ในหม้อหมกปลานิ่นจ้ะทุกคนจ้าอันนี้เฮากินอยู่แขวงไชสมบูรณ์สปปลาวเด้อ
อ่า อ่า เป็นยังไง
อืม
หอนๆเลย
แซ่บมันหอมนะ
เนี่ย เป็นเนื้อปลาแบบนี้เฮ้ยดาวแกะเลยแกะเลยหอมเลยอ่ะ
อืม แซ่บนะ
นี่เขามี สมหมูอันนี้แคบหมูเออนี่ไอ
อันนี้เฮาซื้อมา
มาจากยังเหรอร้านนิวซีแลนด์
ร้าน อืม
แม่เพิ่นบอกเพิ่นเฮ็ดเอง
แม่นกินกับแคบหมูเพิ่น
อ่า เสียงกรอบ
อืม
เสียงกรอบมาก
อืม กรอบมาก
เพิ่นเฮ็ดเองแม่เพิ่นบอกเพิ่นเฮ็ดเองเออ
โอ้ กรอบมาก
<laughs> นี่ยังก็
จับจับ
ก็นี่ยังก็ดาว
ส้มปลา
ต้มปลา ลองชิมดู
เขาเอิ้นปลาส้มทอดบ่เขาเอิ้นปลาส้มบ่
เออแม่ อืม อืมกินกับพริกหน่อย
แซ่บบ่มักข้าวเหนียวฮะปั้นร้อนๆไหม อืม แซ่บ
เข้ามายังมักเลย มันผสมแห้งเกิน
เพราะว่าเขามันแซ่บมันอืมให้กินอหย่างกระแซ่บเนาะเขามันนุ่มอ่ะผู้ใดมากินคือข่อยในคอมเมนต์นะส้มหมู
อืม ครับส้มหมูใครชอบกินบ้างครับคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลย
ของมักสะเดา
โอ้ลามันครั้งเนาะพี่
ทำความสะอาดพร้อม
ทำความสะอาดร้านว่าพอขาหน่อย มันคักมันคักทำให้ใครหิวต้องขออภัยด้วยนะครับใครก็หิวเหมือนกัน
ตำบักหุ่ง เอาซิมึงบ่ กรอบบ่
อืม ขอทำไม่ไม่รู้สึก
เออ
ตั้งไว้ตั้งแต่บ่ายโมง
บักละเอาน้ำให้เอื้อยแน่ตุกหนึ่ง
โอเค นี่โอ้พ่อค้าเฮาขยันคัก
อืม ขอบใจตุกเท่าไหร่
เนี่ย <laughs> ถามแม่ก็ถามแม่ก็ไอ้หน่อยนี่บ้านเมืองนอกซอยแม่เห็นงานเจ็ดท่านโดยขอบใจ
ส้มหมูนี่แซ่บแห้งของมากเลยแหมให้อันไหน the best
แกแมงดา
ให้ข้าวเหนียว
นี่เหรอ
อืม
เพิ่งเคยกินครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ยบ่คือบ้านเฮาเนาะ
โอ้โหแต่ว่าเขาแซ่บ
ถ้ามองไปมาเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะ
อืม
เม็ดกลมๆสั้นๆนี่
มันนุ่ม ถ้ามันเย็นอ่ะมันจะไม่อร่อยมันจะแข็งใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ
อ่า นี่ควันออกอยู่เลยเนี่ย
เออ
โอ้มาแล้วพ่อข้า โอ้ลาบลาบลาบ
อื
ขอบใจ
ม ขอบใจเด้อ
นี่
อันนี้ลาบลาบง่วงมันมาเอ้ย
โอ้ลาบงัวลาบงัวลองซิมเบิ่ง
อู้เป็นตะกินแห้งใส่มือเลย โอ้
มาเด้อมาเด้อ
แนวแสบมากินเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้ะ เมนูนี้คือลาบงัว
งับเขาให้ ป๊าดเป็นไงอุ้ย
อืม แซ่บ
<laughs> ไอ้ลองซิมเบิ่ง
มันออกขมหน่อยๆผมถ้าเธอกินดิบก็สิมักเลย
ลาบงัวลาบงัว แม่นเนาะ
อืม กินตำบักพริกตำบักพริกแซ่บมันขม
อืม
หน่อยๆเนาะ
The best อารมณ์แบบคล้ายๆกินเรากินลาบดิบเลย
อืม
แต่ว่านี่เพิ่นเฮ็ดสุกมาให้มันมาผักมาแล้วผักมาแล้ว
อืม
มาละโอ้ขอบใจขอบใจ
ขอบใจอ๋อนี่ในผักที่เขาไปซื้อลุง
เออนี่เขามากินกับลาบ
เลยผู้ใดเคยกินผักนี่นะคอมเมนต์เนี่ยอันนี้คือผักอะไร
ผู้ใดเป็นคนลาวเบิ่งอยู่เคยหูนะเขาเพิ่นพักหยัง
อืม อันนี้ผักอย่างคอมเมนต์เนี่ย
คอมเมนต์แน่คอมเมนต์แน่
เดี๋ยวมาลองกินผักอันนี้เบิ้งค่ะทุกคนแต่บ่ฮู้ว่าซื้อผักอีหยังแต่เห็นเขาขายไอ้น้ำทางอ่ะสดมากเลยลาบงัวซื้อว่าซื้อมื้อนี้สิถึกเลขบ่เท่า <laughs> ได้ลาบซื้อเลขไปแล้วเด้กินแบบต้อนรับโชคลาภ
อืม เออได้ลาบได้ลาบ กินลาบแล้วสิได้ลาบบ่เนาะวันนี้
เออกินลาบก็สิได้ลาบ
ใช่ปะ
อืมมันกรอบมันกรอบกรอบ
ผักเขาสดนะอืม ล่าสุดจกแบบบ่เศร้าเลยนี่ทุกคน
นี่แน่มากเนาะ
อื้อหือเป็นไงให้จะคะแนน
อันนี้ให้เก้า
ให้เก้าเลย
อืม
เฮ้ย
มันมีความขมหน่อยๆ
เออเห็นว่านี่ทุกคนใครชอบกินแบบนี้บ้างกดเบอร์หนึ่งให้หน่อย
แบบ อืม
นี่ครับโอ้ขนาดกินลาบยังปากกันยังงามเนาะไหมค่ะ
เอางามเลยเนาะพอใส่ลิปฟินเวอร์นี่
เอ้ย
มีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะอันนี้คือลิปฟินเวอร์แบรนด์ที่น้องดาวไปใส่ก็เอาไปน้ำตลอดจ้ะนี่สวยทุกสีเนื้อบางเบากันน้ำทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยทาแล้วปากบ่หลอกบ่ดำจ้ะเห็นไหม
กันน้ำอีหลีบ่
กันน้ำด้วยจ้า
อ่ามาฉีดให้เบิ้งฉีดให้เบิ้ง
สีไฮเบิงนี่
ไหนใช้เดี๋ยวให้ดูนะความกันน้ำของลิปฟินเวอร์นะทุกคนนะดูไปพร้อมกันนะ
นี่กันน้ำยืนหนึ่งจ้ะทุกคนจ้าความกันน้ำยืนหนึ่งสีสวยเนื้อบางเบาดู
เดี๋ยวให้ดูความกันน้ำ ทุกคน เอาพี่ดาวรูปให้ดูหน่อย
ดูกันชัดๆเลย
เห็นไหมยังอยู่
นี่
เฮ้ยถามว่ามีหลุดบ้างไหมมีหลุดบ้าง
มีหลุดบ้างมือนึงเติมดีประมาณสองรอบค่ะกินข้าวกินน้ำมีหลุดบ้างค่ะทุกคนจ้า
อ่า มีหลุดบ้างมีหลุดบ้างบอกตรงๆขายตรงๆกันน้ำบอทุกคนเดี๋ยวให้เบิ้งเลยเดี๋ยวมาดูนะป้านี่เห็นบอทุกคน
ใช่ นี่ เห็นบอกอันนี้คือลิปฟินเวอร์ค่ะทุกคนจ้ากันน้ำจ้า
ให้ดูเลยให้ดูเลยนี่เห็นปะอ่าโอ้ยังอยู่เห็นไหมทุกคน
สียังสวยอยู่เลยความกันน้ำยืนหนึ่งจ้ะเดี๋ยวถ้าให้เบิงอันนี้
อ่าเบอร์อะไร
ไปไหนภาพไปโดยตลอดค่ะทุกคนค่ะอันนี้คือเบอร์สามสีแดงอมส้มค่ะดีมาก
อ่า นี่ครับ เป็นแบรนด์พี่ดาวเอง
ใช่เป็นแบรนด์ในดาวเองถ้าถ้าอยากให้มันแดงแห้งกระแตมหลายๆถ้าไม่อยากให้แดงแห้งกระแตมน้อยๆ
นี่เห็นไหม อ่ะ อ่าเดี๋ยวทาให้ดูเลยนี่เบอร์สามแดงอมส้มบอกเลยเบอร์นี้ขายดีมากเฮ้ย
เบอร์นี้ค่ะดีมาก
เห็นไหมทาแล้วแบบออร่าขึ้นมากเลย
เห็นบอทาได้ทุกสีผิวเลยอันนี้เบอร์สามค่ะทุกคนค่ะกบปากคำได้ด้วย
เออ ใครว่าสวยกดเบอร์หนึ่งมาให้หน่อยเห็นไหม
น
เอี่อ
ข่อยกินข้าวกินน้ำปลาข่อยก็สวย
ราคาจากบาทลิฟฟินเวอร์
หนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนจ้าตอนนี้มีโปรโมชั่นใครสั่งในไทยนะคะสองแท่งส่งฟรีจ้าใครประสะดวกโอนเก็บปลายทางไดเดอร์ละค่ะถ้าคนเล่าเบิ่งคลิปนี้แล้วอยากได้ลิปฟินเวอร์เออดาวพิมพ์คำว่าสนใจเป็นภาษาลาวได้เลยเด้อมีตัวแทนฝั่งลาวแล้วแล้วก็มีตัวแทนฝั่งกัมพูชาจ้า
อ่า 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 กดสั่งยังไง
กดสั่งวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อสวยนี่
อ่า นี่ครับจึ้งๆแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมกินให้เบิ้งเลยว่าหลุดบ่
มา เออเดี๋ยวสกินให้เบิ่งว่ารุดบอ
กินให้เบิ้งเลยนี่
กินลาบค่ะผู้สาวมากินลาบ
อ่าเดี๋ยวสิ
อืม
ต่วยให้เบิ้งเลยดู
เอาโศกเอาลาบนี่ตัวให้เบิ้งโลดนี่
นี่ครับ กินให้เบิ้งเลยนี่
อื มแซ่บ
เอาบ่พ่อบ่พ่อเอาดูดตำบักฮุงเบิ้ง
โอ้กินตำบักหุ่ง
ต้องดูดเลยดูดให้ปากมันเปียกรด
เบิงเบิงเด้อกินให้เบิง
เดี๋ยวสิดูดสิดูดเลยดูดให้แบบอันนี้เลย
กินกากหมูให้เบิงพร้อม
นี่ครับ อือหือ
อืม เห็นไหม
นี่ถามว่าหลุดไหมมีหลุดบ้างมีหลุดบ้างต้องบอกอย่างนี้เลย
มีหลุดบ้าง แต่วันหนึ่งพี่ดาวเติมที่ประมาณสองรอบใช่ค่ะ
อ่าจุดเด่นของลิปฟินเวอร์เนี่ยคือความกันน้ำเนื้อบางเบาทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยแล้วก็อะไรนะสีติดทน
อืม ปากไม่ลอกไม่ดำกันน้ำ
อ่า
แมน
เป็นเนื้อ matte นะ
ใช่
เนื้อ matte นี่ข้อดีของเนื้อ matte ก็คือสีมันติดทน
ที่สำคัญสีสวย
เดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่
สวยทุกสีเลือกแต่สีสวยๆมาให้แล้วค่ะทุกคนจ๋า
เออ นี่จะเลิศอาหารแห้งวันนี้
โอ้แซ่บแห้ง
อูลาบห้องมางแห้งนี่ the best the best